สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่า5พยัคฆ์หนี แน่นอนวันนี้เราจะมารีวิวอะตอมิค UR 6 ดาว passive 3 เซิร์ฟพระเจ้ากายหงิด มาดูกันว่า damage จะแรงขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่ง morming ไปแสน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100% แพ็ค one punch man เราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่า5พยัคฆ์หนีเนี่ยวันนี้เราก็อยู่กับ ID เซิร์ฟพระเจ้ากายหงิดเนี่ยเซิร์ฟ1ถึง20 กับเกม One Punch Man The Strongest เนี่ยแน่นอนหลังจากที่ทุกคนได้รับชม intro ไปคือวันนี้เราจะมารีวิว อะตอมิค UR 6 ดาว passive 3 ว่าจะโหดขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเนี่ยส่งผมไปแสน sub ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็น One Punch Man หรือ ROV เนี่ยสามารถไปเติมได้ที่ 24 Pay เนี่ยตอนจ่ายตังค์อย่าลืมใส่คูปอง Morming นะ คุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มเติม ขอบคุณครับ มาครับมานี่ก็เป็น ID ของน้องว่านเนี่ยผมก็แฮ็กมานะ นี่ลูกรักนี่ครับตัวอวยจัดไอ้ว่านชอบอะตอมิกจัดเลยนะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะว่ามันชอบขนาดไหนเนี่ยก็ร่าง UR เนี่ยครับ6ดาวเนี่ยครับ5ดาวม่วงแล้วก็ passive 3นะตัวนี้ passive 3เนี่ยก็สำหรับใครที่ถามว่า 6 ดาวทำแล้วได้อะไรเนี่ยตัวที่ใช้พลังโจมตีเนี่ยจะได้เป็นอัตรา damage 5% เนี่ยส่วนตัวที่ใช้เป็นเลือดเนี่ยจะได้เป็นอัตราลด damage เนี่ยแล้วก็ถ้าตัวโจมตีเนี่ย7ดาวจะเป็นอัตราลด damage เนี่ยตอน 7 ดาวนะแล้วก็ตัวเลือดจะกลายเป็นอัตรา damage แทนเนี่ยมันจะสลับกันนะถ้าตัวโจมตีกับตัวเลือดเนี่ยครับแล้วก็ นี่ก็คือ อะตอมิค UR passive 3เนี่ย6ดาวนะเดี๋ยวไปดูนี่ ร่าง SSR บวก7ดาว5ม่วงพา3 7ดาว5ม่วงพา3เนี่ยมันชอบอะตอมิกทุกร่างเลยนะไอ้ว่านอ่ะแล้วแม่งเอาสุดจัดเลยนะดูดิอะตอมิกร่าง2 7ดาว5ดาวม่วงพา3เหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูร่างแรกนะร่างแรกก็7ดาวเหมือนกันครับร่างแรกก็7ดาวเนี่ยครับร่าง2ก็7ดาวนะครับแล้วก็น้องว่านบอกว่ากำลังจะทำร่าง UR ให้เป็น7ดาวอยู่นะเนี่ยคือลูกรักของจริงนะตัวอวยเลยละตัวอวยของจริงของน้องว่านเขานะก็คืออะตอมิกกันเองเนี่ยมันดูในส่วนของความสามารถหรือคุณสมบัติกันบ้างนะพลังโจมตีอยู่ที่2ล้านเนี่ยเลือดอยู่ที่6ล้านแนวความเร็ว503เนี่ยอัตราคี 60% damage คี 174.95นะครับอัตราต้านทาน 15% บล็อก 66.95เนี่ยแล้วก็แม่นยำ0นะครับต้านทาน 51.00 นะมาดูในส่วนของอุปกรณ์นี่
ศูนย์นะมาดูในส่วน
<laughs> เป็นไง เป็นไงอาวุธ4ดาวมึงเอาสุดปะล่ะอาวุธ4ดาวด้วยนะไม่ได้มาเล่นนะน้องตอนนี้ของจริงครับตัวอวยอ่ะอุปกรณ์เนี้ยก็เป็นเซตไซบอกนี่ครับก็จะเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์หมดเลยนะครับชิ้นแรกจะเป็นโจมตีหมู่เพิ่ม damage นะคือความแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับแรงจัดๆเลยนะแล้วก็อันนี้จะเป็นโจมตีแนวตั้งเพิ่ม damage นะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยมีผลกับร่างนี้สักเท่าไหร่เนี่ยมาดูในส่วนของการ buff กันบ้างเนี่ยก็เป็นนี่โบนัสต่อสู้1เนี่ยพลังโจมตี2นะโบนัส HP 1เนี่ยแล้วก็เป็น HP เปอร์เซ็นต์เนี่ยครับ2แถวโจมตีเปอร์เซ็นต์1นะ HP ธรรมดา1ป้องกันเปอร์เซ็นต์1นะส่วนใบนี้จะเป็นอัตรา cri 2โจมตี1นะป้องกัน1ลดป้องกัน1นะแล้วก็เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์1แถวมีเพิ่ม damage ทีมด้วยนี่ครับแล้วก็โจมตีธรรมดา1ป้องกัน1แล้วก็ HP เปอร์เซ็นต์1นะใบสุดท้ายก็จะเป็นเพิ่ม damage โบนัส2นะพลังโจมตี2แถวแล้วก็ลดป้องกัน1นะแล้วก็จะเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์1แถวนะ HP เปอร์เซ็นต์1แถวแล้วก็โจมตีธรรมดา2นะ HP ธรรมดา1อ่ะนี่ก็คืออะตอมิกเนี่ยเดี๋ยวจะไป test กันนะว่ามันโหดขนาดไหนนะบอกเลยว่าสุดจัดนะอาวุธ4ดาว passive 3แล้วก็เป็น6ดาว5ดาวม่วงเนี่ยอ่ะ ขอไปหวดกับคนในแชทโลกเดี๋ยวเราไปหาหวดกับพวกสายฟรีเดี๋ยว <laughs> แบบเปิดสนามมาปุ๊บเราชนะเลยอย่างเงี้ยไปหากับพวกที่แบบแปลกๆกัน ผมต้นมาล่ะ กับผมมิ่งนะ <laughs> เขาบอกผมต้นเนี่ยแต่ผมมิ่งนะโอเคมาเราไปหวดกับผมต้นเนี่ยด้วยผมมิ่งนะฟึบตอนนี้หล่อเต็มเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยก็ได้เวลาที่เราจะเปิดสนามแล้วเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วนะอะตอมิกของเราได้เปิดก่อนเนี่ยมาถึงปุ๊บไปเลยลูกรักปุ๊บนี่วายุฟื้นชีพทำงานเนี่ยวิชาดาบแสงดาวไป ปาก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 โอ้โห349ล้านเรียบร้อย349ล้านเนี่ยแล้วก็ซุยริวเข้าไปไล่ต่อยหนึ่งทีนะโอ้โห124ล้านนะเอาเรื่องจัดนะจีนอนเหลือตัวเดียวแล้วเย่เย่ตบเด็กสบายใจเว้ยอ่ะคนแรกโดนไปแล้วนะผมต้นเนี่ยโอเคผมมิ่งนะผมมิ่งนะครับต้นโอเค ปึ๊บโอเคผมต้นโดนไปแล้วใช่ไหมต่อไปจะเป็นใครดีล่ะฟื้บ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 ใครดีวะ เดี๋ยวจานเจมไหนเนี่ย <laughs> จานเจมไหนเนี่ยเลเวล88ด้วยนะประกายแสงสีทองแห่งโคโนฮะด้วยนะ ประกายแสงสีทองแห่งโคโนฮะด้วยนะคำแนะนำตัวนี้แบบมาแบบอาจารย์กายนะคำแนะนำตัวมาแบบอาจารย์กายนะมาดูว่าจะตายด้วยคมดาบของเราหรือเปล่าเฮ้ยทีมโหดจัดแนะนำเล่นไปปุ๊บมาดูกันว่าเขาจะโดน damage ของเราไปเท่าไหร่เมื่อกี้300กว่าล้านนะดูรอบนี้นะครับปุ๊บวิชาดาบแสงดาวปาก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 โบ224ล้านครับ224ล้านแล้วก็หมัดมังกรเหินพาจากซุยลุยหนึ่งทีแล้วกรืดเข้าไปโอ้โห36ล้านนะแล้วพี่ดำก็โดนไปอีก165ล้านโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อย one turn อะตอมิก 60% นะโหดจัดอ่ะเรียบร้อยเนี่ยเราก็หัวจานเจไปที่เรียบร้อยนะไปหาอีกสักคนนึงแล้วกันนะไปหาอีกสักคนเว้ยเอาแบบมันๆเลยแบบต้องแบบมันๆต้องแบบกวนตีนห้าวๆเลยมา เดินมาก่อนเมื่อกี้จานเจมเนี่ย ซันซิ ซันซิเดี๋ยวนะ มึงจะซันซิลก็ไม่ซันซิลนะมึงซันซิจะซันจิก็ไม่ใช่นะซันซิโอเคซันซิทีมโอเคด้วยนะทีมโหดนะมีกระบองนะครับมีซุยริวนะมีอะตอมด้วยนะมาซันซิโอเค มาเปิดสนามเนี่ยตอนนี้โอเคเราเต็มเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยได้เวลาเนี่ยที่เราใช้ปุ๊บมาดูว่าใครจะเปิดก่อนกันนะเขาก็มีอะตอมิกเหมือนกันนี่ครับฟืบมาแล้วเนี่ยได้เวลาอายุฟื้นชีพครับวิชาดาบแสงดาวเดี๋ยวฝั่งเราออกก่อนเนี่ยโบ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 146 ล้านนะโอ้โหอะตอมยังยืนได้นะครับแต่ว่ากระบองหายไปแล้วเนี่ยฝั่งเขาก็ป่าสวนกลับมา 23,000 เนี่ยแรงจัดเลยนะแล้วก็ได้เวลาหมัดมังกรเหินพาจากซุยริวนะปุ๊บย้ำหน้าหนึ่งทีแล้วก็ไล่ต่อยบุกเข้าไปอีก58 ล้านนะครับแล้วต่อยที่แนวหลังอีก44 ล้านครับเรียบร้อยเรียบร้อยซันซี่โอเค แม่งสะใจดีวะ <laughs> เวลาแบบเราไปแบบ เราชนะพวกสายฟรีพวกชนะเด็กในเซิร์ฟนี่เรารู้สึกสะใจวะนี่เป็นความสะใจครั้งแรกของผมเลยนะที่แบบว่าเป็น top เซิร์ฟเป็นสายเติมที่อันดับ3อันดับ4ของเซิร์ฟนี้เนี่ยครับแล้วผมมีความสุขมากที่ได้แกล้งเด็กในเซิร์ฟเนี่ยขออีกสักคนหนึ่งแล้วกันนะ <laughs> ขออีกสักคนหนึ่งนะบาสเองโอเคบาสเองฉันหัวล้านแล้วแถมแข็งแกร่งแล้วด้วยแข็งแกร่งจริงหรือเปล่านายขอลองทีดิบาสปุ๊บมา ดูว่าบาสจะแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่านะเพราะว่าบาสหัวล้านแล้วเนี่ยครับมา ปุ๊บ เปิดสนามมานี่ครับจานบาสจะโดนเท่าไหร่เนี่ยมาดูนี่ครับปุ๊บได้เวลาครับตอนนี้ buff rune เขียวกันก่อนเนี่ยปุ๊บโอเควายุฟื้นชีพทำงานนะวิชาดาบแสงดาวจากตอบ โอ้ย337 ล้านโหเรื่องจัดนะครับมามังกรเหินฟ้าจากซุยเร็วอีกหนึ่งที โอ้โห95 ล้านนั่นเรียบร้อยบาทเอง ขอโทษนะบาท <laughs> ขอโทษนะน้องบาทตึงจัดเลยนะ ก็คือแบบ แต่ถ้าใครถามเนี่ยว่า passive 3ทำแล้วได้อะไรนะคือได้จิตลบเนี่ยครับ150นั่นเองนะจิตลบ150เนี่ยคือเกมเนี้ย1ลูกไฟเท่ากับ 1,000 จิตลบนะคุณก็ไปหาอีก850เนี่ยเพื่อจะได้1ลูกไฟนะคือ part 3ไม่มีผลอะไรสักเท่าไหร่หรอกมันได้แค่จิตลบนี่ครับคือมันไม่ได้เก่งขึ้นนะเผื่อใครสงสัยเนี่ยเผื่อน้องๆที่มาเล่นใหม่ถามเฮ้ย passive 3มันสุดจังวะพี่ทำแล้วได้อะไรไม่ได้เหี้ยหรอก <laughs> ไม่ได้เหี้ยหรอกนอกจากคนอวยนะครับหรือว่าคนที่มือทองเปิดแล้วได้ลูกแก้วเยอะได้หินฮีโร่เยอะก็เลยแบบมีโอกาสที่จะได้ทำ part 3นะแต่ว่าไอ้พวกสายฟงสายฟรีไม่ต้องไปหาทำนะ part 2เนี่ยเก่งแล้วเนี่ยแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยก็คือ6ดาวนะ6ดาวเนี่ยจะได้เป็นอัตรา damage เนี่ยส่วน7ดาวจะเป็นอัตราลด damage เนี่ยส่วนตัวที่ใช้ HP เนี่ยตอน6ดาวเนี่ยจะเป็นอัตราลด damage แล้วตอน7ดาวเนี่ยเห็นไหมตอน7ดาวก็จะเป็นอัตรา damage แทนนี่ครับมันจะสวนทางกันเนี่ยในส่วนของตัวเลือดกับตัวโจมตีนะมันสวนทางกันอยู่2อันนี้เนี่ยครับนี่คือการรีวิวอะตอมิก passive 3นี่ครับอาวุธ4ดาวแล้วก็6ดาว5ดาวม่วงผมก็ได้ทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมมันจบเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยก็ต้องขอบคุณน้องว่านด้วยนี่ครับที่เอา ID ตึงๆมาให้ผมรีวิวเนี่ยแล้วก็ขอโทษน้องๆที่ผมตบไปทุกคนด้วยนะผมทำเพื่อความ สนุกสนานเนี่ยแล้วก็ขอบคุณทุกการกดไลค์เนี่ยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบเนี่ยใครอยากเติมเกมราคาถูกอย่าลืมไปเติมที่ 24 Pay เนี่ยตอนจ่ายตังค์เนี่ยก็ใส่คูปอง morming คุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนี่ครับก็ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า bye bye ครับผม เฮ้ยเซ็งว่ะไม่มีตัวใหม่เล่นกับเขาเลย เหรอ เชี่ยลุงเลิง เหรอ
สวัสดีครับ
มึงใครเนี่ย
สวัสดีครับ มีโปรโมชั่นใหม่มาแล้วนะครับ
เติม Line Rangers ราคาถูกมีให้เลือกมากมายหลายแพ็คเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าที่เก่าเกมมีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ต้องเพจลุงยุทธ Channel
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยมึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดี